ลาดค่อนข้างที่จะลบนิดหน่อย
<laughs> ไม่นิดหน่อยวันนี้ลงค่อนข้างแรงเนาะ ก
ค่ะ
็
ไปต่อดี
คือต้องบอกว่า ไม่เด้งเลยนะครับลงมา
อืม
เมื่อวานยังเด้งวันนี้ลงแล้วก็ปิดโลต่ำกว่าเมื่อวานด้วยนะครับแนวรับหลักๆมันอยู่ที่ 1,630 บาทตอนนี้ 1,632 ได้นิดเดียวก็พรุ่งนี้ก็ลุ้นว่า ถ้า rebound ไม่ได้เนี่ยก็มีโอกาส คือถ้าหลุด163 1630 ลงมานะครับก็มีโอกาสลงทดสอบ 1,600 นะครับแต่ว่าค่อยๆลงนะไม่ใช่ลงวันเดียว30
โอ้โห
จุด
ค่ะ
รับสำคัญอีกทีก็ 1,600 เลย
อืม
นะครับ ก็วันนี้ภาพรวมไม่ค่อยดีแรงขายหลักๆเนี่ยจะเห็นว่า หุ้นกลุ่มโรงพยาบาลพวก BDMS THG อะไรอย่างเงี้ยก็โดนขายลงมาแล้วก็พวกกลุ่มค้าปลีกแมคโครโฮมโปร นะครับก็
ค่ะ
ปรับตัวลงค่อนข้างแรง นะครับCRC
อืม
ด้วยนะครับก่อนหน้านี้ที่แบบมีการเล่นขึ้นมาเล่นเปิดเมืองนู่นนี่นะครับก็โดนขายลงมา
อืม
นะครับ ก็พรุ่งนี้ก็ลุ้นยืน 1630 ให้ได้นะครับก็ถ้ายืนได้ก็อาจจะเห็น
หก
rebound
ค่ะโอ้โหอย่างนี้เราควรที่จะมีหุ้นอยู่ไหมล่ะคะเนี่ย
ครับผม
ลดพอร์ตไหมหรือ
<laughs> ถ้าไปดูเนี้ยมีหลายตัวลิ่งนะ มีหลายตัวเล่นแรงอย่างโซล่าวันเนี้ย
สี่ห้าตัวแล้วลิ่งแล้วเนี่ย
โซล่ายูอาซ่าแบบหุ้นแบบประหลาดสภาพคล่องน้อยๆอย่างเงี้ยก็เล่นแต่มันก็อันตรายนิดนึงเนาะ
ค่ะ อืม
CPH อย่างเงี้ยก็ CPH นี่ก็ ทุกวันเลยคือบางวันก็ลิงบางวันก็ฟอร์นะครับก็ ถ้าเล่นก็ คือเราไม่แนะนำเล่นดีกว่าถ้าสมมติว่าแบบนักลงทุนเล่นหรืออย่างเงี้ยก็ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่า หุ้นอย่างนี้ก็บางทีก็เลิกเร็วเนาะแล้วก็ไม่รู้ประเด็นว่าที่ขึ้นมาเนี่ยเพราะเหตุผลอะไร
ค่ะ นะ ค่ะ
นะ
ค่ะ อืมอืมโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้จะแนะนำให้ดูหุ้นกลุ่มไหนไหมหรือว่าจะให้พักไว้ก่อน
ก็ เล่นได้นะ trading ก็แนะนำตัวเล็กๆกลางๆเหมือนกันนะครับก็ Health
เล่นได้ใช่ไหม ชอบตัวไหนคะ
HL Health Lead
HL โอ้
HL นะครับก็
ค่ะ
วันนี้เล่นค่อนข้างดีนิดนึงก็
อืม
volume เข้าวันแรกแล้วก็ทำแท่งเขียวยาวเต็มแท่งด้วย นะครับ
ค่ะ
ก็มีต้านแรกอยู่ที่ 29.25 บาท นะครับถ้าผ่านได้เนี่ยมันจะมีไฮเดิมแถวๆ32ก็อาจจะขึ้นไป test ได้
อืม
นะครับคือจะเห็นว่าช่วงเนี้ยเหมือนเฮลลีดเนี่ยเพิ่ง IPO เข้ามาจะเห็นว่าหุ้นที่เพิ่ง IPO เข้ามาเนี่ยยังคึกคักคึกคักอยู่
นะอืม
เนี่ย อย่าง BIS เนี่ย BIS ก็ new high ไปแล้ว BIS เนอะ
หุ้นใหม่
ก็ขึ้นค่อนข้างแรงนะ
ค่ะ
ครับผมอีกตัวหนึ่งเราแนะนำที่พยาโฮลดิ้งแล้วกันนะครับก็
โอ้อืม
TPIH นี่ครับก็ค่อนข้างแข็งพอสมควรนะครับ volume เข้า3วันติดด้วยนะครับต้านแรก อยู่ที่ 68.25 บาทอีกต้านหนึ่งอยู่ที่70 บาทนะครับ
ค่ะ โอเคมี2ตัวนะ H
ครับผม
L กับ T I T H 2ตัวนะคะ T F E C ล่ะคะพี่คิว
ทีเฟก
S H 0 N 22
ทีเฟกก็ ไม่ค่อยดีอะไรนะครับก็มี
ค่ะ
แนวรับ มันจะมี EMA 25
อืม
อยู่ที่ 983 ตอนนี้อยู่ที่
ค่ะ
985 ก็อย่าให้หลุด คือถ้าหลุด 983 ลงมาอาจจะเปิด short ได้นะ
ค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้ถ้าเป็น TFEX นะครับถ้ายืนไม่ได้ก็เปิด short ลงมาได้
ค่ะ เอ ทองคำล่ะคะพี่คิว
ทองคำ สักครู่นะครับ
ค่ะ
ทองคำก็ยัง sideway อยู่ คือหาเสียงชัดเล่นค่อนข้างยาก
อืม ค่ะ
ทองคำก็ยัง sideway ออกข้างนะครับ
อืม อืม
อ๋อ เหมือนยังเล่นในกรอบอยู่ นะครับ ก็มีกรอบอยู่ที่ 1870 นะครับ เป็นกรอบบนกรอบล่างก็ที่อยู่ที่ 1830 นะครับ ก็ยังแกว่งในกรอบนี้อยู่ก็อาจจะ ลงมา 1830 ซื้อเล่นเด้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปขายที่
อืม
1870 นะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม โอเคอ่ะก็ประมาณนี้ วันนี้ก็ขอบคุณพี่คิวมากๆเลยนะคะ ที่ให้ข้อมูลกับรายการ Business Line Life เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาอัปเดตกันต่อนะคะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะคำแนะนำจากพี่คิวนะคะ คุณวัชเรนทร์ จงยรรยงค่ะ จากทางด้านบล.โกลเบล็กนั่นเองนะคะ ติดตาม